เรื่องผีในโรงแรมเรื่องนี้ เป็นเรื่องของน้อง ที่ได้ไปเที่ยวโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่เชียงใหม่ ไม่ขอบอกชื่อนะ ไปเที่ยวกับป้า ไปทำบุญเก้าวัดกัน ไปถึงโรงแรม นี้ตอนสองทุ่มกว่า โรงแรมบรรยากาศวังเวงมาก แต่ก็สวยมาก บันได ทางขึ้นด้านหน้า เป็นบันได พญานาค เข้าไปด้านใน ตรงกลาง โรงแรมเป็นบันได แยกแบบบ้านผู้ดีสมัยก่อน ซ้ายมือเป็นล็อบบี้ เข้าไป ติดต่อ ขอพักสี่ห้อง แต่ ขอเข้าชมห้องก่อน เนื่องจากป้ามีประสบการณ์ นอนกับผี มาแล้ว ป้าเป็นคนมีสัมผัส กับเรื่องพวกนี้ พนักงานก็เดินนำพาป้า กับเราไปชม ห้อง โดยมีคนที่เหลือยังรอ ในรถ พอขึ้นไปถึงตรง พักบันได เห็นมีคนนั่งมองอยู่ริม สองฟากบันได นั่งพิงกันราวบันได ตัวผมเก่ง ตาโปน เหมือน จะหลุดออกจากเบ้า ใส่เสื้อผ้า ขาดลุงลิง มองเรากับป้าเดินขึ้นบันได ตอนนั้น ทั้งเราทั้งป้า มั่นใจแน่แล้ว ว่าไม่ใช่คน เกาะแขนกันแน่น แต่ก็ใจดีสู้เสือ เดินเข้าไปชมห้อง พวกที่อยู่ ตรงราวบันไดก็เดินตามมาด้วย เรากับป้าก็ได้แต่สวดมนต์ในใจ พอไปถึงห้องพักพนักงานก็เปิดประตู พอเปิดเท่านั้นแหละกลิ่นคลาวเลือด นี้หึ่งข้างห้องเลย ไปเห็นยันบนผ้าผนังพนักงาน ก็แปลกก็ถามว่าจะเดินเข้าไปดูไหม เรากับป้าก็เดินเข้าไปดูสักพัก ได้ยินเสียงคนสะอื้น เรากับป้ามองหน้ากัน หาต้นเสียงได้ยินเสียงมา จากในห้องน้ำ จับมือกันไปดูพยายามทำทุกอย่างให้ปกติเหมือนชมห้อง แต่ในใจ อยากจะเพ่นจะแย่อยู่แล้ว ก็เดินไปดูในห้องน้ำ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งยองๆบนชักโครก นั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่แล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองเรา สภาพหน้า แบบไม่เหมือนคนเลยสักคน ก้มหน้าปากก็ย้อยมาตรงคาง คือตอนนั้นเรากับป้าไม่ไหวแล้ว เลยบอกพนักงานที่ยืนรอหน้าห้องว่า ไป ขอคุยกับเพื่อนที่รออยู่ที่รถก่อน เดินลงมา ถึงตรงที่พักบันได มองลงไปที่ล็อบบี้ แบบพวกผีตาโปนเยอะมาก แน่นทางเดิน เรากับป้าก็สวดมนต์ เดินจำอ้าวออกไป ขึ้นรถ แล้วไปเลยไม่รู้ว่าที่หลัง คนแถวนั้น เล่าว่าเป็น ป่าช้าเก่า แล้วก็ทำเป็น โรงแรม